มาเก็บผักกันดีกว่าค่ะ โอ้ ฝักนี้ ฝักนี้เกือบพองแล้วว่ะ ห้อยพื้นแล้วเนี่ย วันนี้เราไปออกเลแล้วเราไม่ได้กุ้งเลยนะคะ เราได้ไม่กี่โลเราก็เลยมาเก็บถั่วฝักยาวขายกันได้สักยี่สิบบาทก็ยังดีเนาะ นี่ เดี๋ยวฝักใหญ่เราเก็บไปกินเองนะคะ ดูมดสิ ดูถั่วฝักยาวของเราค่ะ ปลูกในกระบะดินแค่นี้เองนะคะเนี่ย ดูสิกระบะแค่นี้เอง แต่ว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเลยนะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงได้มีฝักเยอะขนาดนี้ กินไม่ทันนะ เราเก็บทุกวันเลยนะ แล้วก็ป้าข้างบ้านเขาบอกว่าให้เก็บขายเขาสักยี่สิบบาท เราก็เลยมาเก็บนะคะ ได้กี่ฝักแล้ว สอง สาม หกฝักแล้วนะคะ ข้างบน โอ้ย เดี๋ยวล้ม เจ็ด แปด นี่ สวยไหมคะ หมดอุดแล้ว โอ้ ดูมะเขือสิ มะเขือเราก็มีนะ โอ้ มะเขือลูกดอกอีกแล้วอ่ะ เพิ่งเก็บไปอ่ะ ที่เก็บไปกินยังไม่หมดเลย แล้วดูถั่วฝักยาวจ้ะ ฝักอย่างกับงูเขียว เอ็มไม่หมด นี่นะคะ แต่มันหวานมากเลยนะ ถั่วฝักยาว พวกนี้เรา เราไม่ได้ซื้อพันธุ์มานะคะ แม่เอาฝักบ้านใครก็ไม่รู้มาให้ แล้วเราก็เอามาเม็ดมาปลูก มันออกฝักดีมาก สิบ นี่ กินไม่ทันแล้วนะ ตั้งก่อนได้ไหม เดี๋ยวมันตกเล นี่นะ เยอะค่ะ เยอะมากๆ เยอะแบบกินไม่ทันน่ะ ปลูกไว้สี่ต้น ปลูกไว้สี่ต้น กินไม่ทัน เก็บได้ทุกวัน โอ้ย อันนี้มันออกมาแล้วมัน มันไม่สวยเลย มันงอ อุ้ย ขาดด้วยอีก นี่ ขาดแล้วกินเลย อืม มันหวานนะถั่วฝักยาวต้นเนี้ย ไม่ใช่เฉพาะต้นนี้แหละ ทุกต้นเลยที่เราปลูกเนี่ย ทำไมที่เราซื้อที่ตลาดมันถึงขมก็ไม่รู้ ไม่รู้กี่ฝักแล้วจำไม่ได้แล้ว เราจะตกเลก่อนไหมเนี่ย แล้วดูพื้น พื้นของเราก็ไม่ดีนะ เดินเดินแล้วไม้หักนี่คือตกทะเลเลยนะคะทุกคน โอ้ย มันมีฝั่งนี้ด้วย มันต้องข้ามมาเก็บฝั่งนี้ นี่จ้า หมดยัง หมดแล้ว เหลือแต่ฝักเล็กๆแล้วนะคะ อันนี้ก็อีกสักสองสามวันก็น่าจะเก็บได้แล้วเนาะ นี่ด้วย เก็บไปทำไม เอาไปเลย นี่จ้า ดูสิ ได้เยอะมากๆ ถั่วฝักยาวสี่ต้น เก็บกินทุกวัน วันนี้เก็บขายจ้ะ เพราะว่ากินไม่ทันแล้ว โอ้ย อยู่ตรงนู้นอีกฝักหนึ่ง เหมือนงูเขียวเลย อันนี้ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ แต่เราฝักเก็บอ่อน เก็บฝักอ่อนๆไปให้เขาบ้าง ยี่สิบบาท ประมาณยี่สิบกว่าฝัก มะเขือไม่เก็บแล้ว ขี้เกียจเก็บแล้ว เดี๋ยวค่อยมาเก็บ แต่ว่าถั่วพูช่วงนี้ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีฝักนะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งออกเป็น เป็นฝักเล็กๆแบบนี้ค่ะ เนี่ย เนี่ยเป็นฝักเล็กๆเนี่ย เต็มไปหมดเลย แล้วก็มีดอกอย่างเงี้ย เยอะ นี่มีฝักหนึ่งถั่วพลู เมื่อวานเราเก็บไปห้าฝักนะถั่วพลูอะ